ฝันเห็นงูใหญ่พันตัวหมายถึงอะไร ในตำราทำนายฝันโบราณ งูถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งโชคลาภ ความเปลี่ยนแปลงและความรัก โดยเฉพาะงูใหญ่ยิ่งถือเป็นฝันมงคลที่เกี่ยวข้องกับเจ้ากรรมนายเวรหรือดวงชะตาที่กำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หนึ่ง งูใหญ่เลื้อยมาพันตัว เป็นฝันที่หลายคนเชื่อว่าสื่อถึงเนื้อคู่หรือบุญเก่ามาส่งผล หากในฝันรู้สึกอบอุ่นไม่กลัว แปลว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต อาจเป็นคู่แท้หรือผู้ใหญ่ที่นำโชคและโอกาสดีๆมาให้ สอง งูใหญ่พันตัวแน่นจนรู้สึกอึดอัด หมายถึงคุณอาจกำลังติดอยู่ในความสัมพันธ์ หรือภาระบางอย่างที่ยังปล่อยวางไม่ได้ แต่ในเชิงโชคลาภกลับถือเป็นลางดี เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปิดทางให้ชีวิตใหม่ที่มั่งคั่งกว่าเดิม สาม งูใหญ่มีเกล็ดสีทองหรือสีเขียวมรกต ถือเป็นฝันมงคลชั้นสูง สื่อถึงพญานาคและพลังบุญเก่าที่ตามคุ้มครอง ผู้ฝันมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ หรือได้เลื่อนตำแหน่งในงาน สี่ งูใหญ่มาในน้ำหรือขึ้นจากแม่น้ำ เชื่อกันว่าเป็นสัญญาณของพญานาคที่มาปรากฏในฝันเพื่อเปิดทางบุญ หรือบอกให้คุณเริ่มทำบุญปลดหนี้กรรม หากมีเวลาควรไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือปล่อยปลาจะเสริมโชคได้ดีมาก เคล็ดเสริมดวงหลังฝันเห็นงูใหญ่พันตัว ควรสวดมนต์บทพาหุงมหากา หรือคาถาบูชาพญานาค เป็นเวลา เก้า วันติดต่อกัน เพื่อเชื่อมพลังบุญและเรียกโชคลาภเข้าหาตัว หากมีโอกาสควรถวายน้ำสะอาด ดอกบัว หรือผ้าไตรแด่พระสงฆ์ แล้วอธิษฐานขอให้บุญนี้เปิดทางความรักและความร่ำรวยให้ เลขมงคลจากความฝัน เลขที่สัมพันธ์กับงูใหญ่คือ เก้า ยี่สิบเก้า ห้าสิบหก แปดสิบเก้า ใครกด SUBSCRIBE กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ ขอให้พญานาคคุ้มครองและเปิดทางโชคลาภให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองตลอดปี